สวัสดีครับวันนี้ลุงอ้วนพามา เที่ยวตลาดคลองสวน กินเที่ยววันเดียวจบ นะ <laughs> เดี๋ยวลุงอ้วนพาเข้าไปดูไปเที่ยวในตลาดคลองสวนจะไปกินกุ้งกันวันนี้นะ ไม่มีกุ้งก็จะกินเป็ด นะมีสองอย่าง เดี๋ยวลุงอ้วนพาไปดูว่ากุ้งมันตัวใหญ่ไหม นะ เที่ยวตลาดคลองสวนร้อยปีฝั่งจังหวัดฉะเชิงเทราวันนี้นะ บรรยากาศทางเข้า ตลาดคลองสวนฝั่งที่เป็นจังหวัดฉะเชิงเทรา นะอยู่ติด เทศบาลตำบล เทพราช นะใครที่ยังมาไม่ถูกก็ ลองตั้งพิกัด จี พี เอส ดู โอเคเดี๋ยวไปดูข้างในกัน เดินเที่ยวตลาด พาดูบรรยากาศรอบๆ จุดเช็คอิน กินเที่ยววันเดียวจบ เดี๋ยวลุงอ้วนถ่ายบรรยากาศให้ อ่า บรรยากาศทางเดินเข้าตลาดคลองสวน มีภาพเขียนจุดเช็คอิน เดี๋ยวลุงอ้วนถ่ายบรรยากาศให้ดู ที่จอดรถก็สะดวกสบาย ใครมาก็ สะดวกสบาย ภาพเขียนสวยๆน่ารักน่ารัก ทางเดินเข้า โอเคทางเดินเข้า ลมเย็นสบาย ภาพเขียนน่ารักน่ารัก ทางเข้าหน้าตลาดคลองสวน แล้วก็ป้ายคลองสวน คลองสวนร้อยปี รู้สึกคลองจะล้ม ตลาดเก่าคลองสวนร้อยปี นิทรรศการ ก่อตั้งปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ โดยชาวจีนกลุ่มหนึ่งที่มี นางเป๋า นางเหลง นางวานเป็นเจ้าของ ใช้ชื่อว่าตลาดสามพี่น้อง สภาพตลาดเป็นอาคารไม้ชั้นเดียว เสาอาคารใช้ไม้ เหลาชะโอน หรือต่อต่อมาในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด จึงเปลี่ยนเป็นอาคารไม้สองชั้น อยู่ริมน้ำและบริเวณ หัวมุมตลาดเป็นเส้นแบ่งของจังหวัดโดยมีคลองสำคัญคือคลองประเวศบุรีลมและคลองพญานาคราช โดยมีเรือ สัญจรไปมาเป็นจำนวนมากจึงทำให้เกิดการเรียกขนาน เรียกขานตลาดนี้ จนติดปากมาถึงปัจจุบันว่าตลาดคลองสวน โอเค เดินมา ประวัติตลาดคลองสวน ลุงอ้วนพามากินกุ้งวันนี้
แกมาเป็นฝูง
ขนมไทย
ขนมบ้าบิน
โอ้โห อร่อยมากเลยนะเนี่ย
นี่ไงคอยเนี่ยเนี่ยสั่งไปกล่องนึง
เคยกินละ
เนี่ยที่เบสซื้อไปอร่อยเนาะ
จ้าเดี๋ยวรอกลมนี่ไงแบบสี่เหลี่ยมแล้วก็จะมาตัดเป็นแบบนี้
ถังแตก
ไม่ใช่ถังแตกบ้าบิน
เออเลยนะ บ้าบิน
เปลี่ยนชื่อให้เขาได้
เอาให้พ่อหนึ่งด้วย
อ้าว อ่ะ
เอาใส่อะไรจ๊ะเหมือนกัน
ใส่อะไรบ้างเหมือนกันเลยป้า
โอ้โห
เหมือนกันเนาะหัวแตกนะคะ
ร้อนๆต้องกินเย็นๆ ใส่มีมีใส่อะไรบ้างครับเนี่ย
อ่ะแล้วแต่ใส่ได้สี่อย่างค่ะขนมปังเอาไหม แล้วก็อะไรคะเฉาก๊วยมันลูกชิ้นฟักทอง
อ่าอันนี้ อันนี้นี่เหลืองๆนี่
มันแล้วก็อะไรคะ
แล้วก็ลูกอันนี้
ตาล
ลูกตาล น้ำแข็งใส ใส่ถ้วยเลยนะ โอ้ น้ำแข็งใสใสไปแล้ว
ครับผม
สะดวกเลยเนาะ
ใส่น้ำอะไร แม่งเหรอ
แดงเขียว
ได้เลยน้ำแดงเขียวครับ
ผสมกันเหรอคะ
ใช่ อยู่หน้าตลาดพอดีเลยใครจะมากินก็ ร้อนๆนี่ เข้ากันนักแล ถ้วยเท่าไหร่ครับพี่ ถ้วยยี่สิบบาท ใหญ่ขนาดนี้นะ
ขอบคุณครับ
โอ้ ถ้วยยี่สิบบาท
กองละสี่สิบบาทครับ ขาเปื่อยปีกเปื่อย
เป็ดตัวเท่าไหร่นะป้า
สามร้อยยี่สิบครึ่งตัวร้อยหกสิบครับ
สามร้อยยี่สิบ โอ้
ครึ่งตัวร้อยหกสิบ
อร่อยอร่อย พออันละยี่สิบห้าบาท
พอยี่ห้าค่ะ ขาก็สี่สิบนะคะปีกอร่อยนะคะ
วันหยุดมาเดินตลาด
ขาทองยี่สิบเอ้ยเอาพอดีห้าสิบ
มาแล้วเส้นเล็กเป็ด โอ้น่ากินมาก วันนี้มากินกุ้ง ตลาดคลองสวน โอ้เน้นๆ อืม ไก่ไอ้เป็ด ชิ้นใหญ่ๆเน้นๆ อือหือ เก้าตัวโล
เสียดายไม่มาเมื่อวานเรามีเจ็ดตัวพี่โอ้โหแบบใหญ่มากพี่เดี๋ยวเอาเบอร์ออนไลน์เอาเดี๋ยวขอไลน์ไว้ดีกว่าเผื่อว่างๆก็มาได้
ก็ อืม เดี๋ยวแวะมา
แต่ก็ขายราคาเดิมแหละถ้าว่างก็มาอุดหนุนได้ตรงนี้ประมาณเก้า
ตัวนี้กล้ามกล้ามมันไม่ใหญ่ กล้ามมันเล็ก
อืม
กล้ามมันสวย
เก้าตัว
ใช่
เนื้อล้วนๆ
เนื้อล้วนๆเลยเนี่ยดูสิกล้ามดูกล้ามเลย ใช่ กล้ามสวยกล้ามไม่บาง
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออ โอ้ นะ
อืม
กี่ตัวโลเนี่ยโอ้โห ดูมือดูมือ โอ้ วันนี้ลุงอ้วนพามากิน โอ้โห บึ้มบึ้ม หนึ่งสองสามสี่เก้าตัวโล ตัวใหญ่ๆ เก้าตัวโล ตลาดคลองสวนร้อยปี อ๋อ ใครที่อยู่ย่านนี้ก็ ลองมากินกับลุงอ้วนดูตัวใหญ่ๆให้ดู
น้ำจิ้มเขาก็อร่อยนะ
ลุงอ้วนมากินหลายรอบแล้ว
น้ำ
ดูน้ำจิ้ม
เขายังมีถาดให้ใส่ปอกเปลือก
เดี๋ยวลุยกันเลย ก๋วยเตี๋ยวยังไม่หมดชามเลย อ่าลุงอ้วนพามากินกุ้งตัวใหญ่ ตัวแบบ เก้าตัวโล เก้าตัวโล ใหญ่มาก เดี๋ยวลุงอ้วนพากิน
เธอเอาตรงไหน
โอ้โห ดู เยิ้มๆ โอ้โหควันออกเลย อืม ร้อนร้อน อืม กินตัว ใหญ่ๆเนื้อเต็มเต็ม เนื้อเต็มมาก กิน
เอามายังหวยอ่ะเอามาแล้ว
เฮ้ยหวยนี่สั่งผัดไทยเลยอะ
ลง น้ำไม่ดีเลยผักไม่เอาใช่ไหม
ไข่เยิ้ม
อ่ะ ทีมงาน อืมเนื้อเน้นๆ เก้าตัวโล
สวัสดี
ตัวที่สอง
ทุกคนที่ ยูทูบนะ
วันนี้วันนี้กุ้งกล้ามเล็กด้วย มีแต่เนื้อล้วนๆเลยวันนี้ ดูดูดู จิ้มน้ำจิ้ม รสเด็ดเขาหน่อย อืม อืม
ไปฉีดวัคซีนมาที่บางซื่อ เพื่อตรงมานี่เลย
ตัวใหญ่ๆเป้งๆ
ชอบกินแบบไม่มีน้ำจิ้มมากกว่า อืม
ตัวใหญ่มาก เผากำลังดี
อืม
อ่า
มัน
อ่าชิมกุ้งตัวใหญ่ๆกัน อืม มันใส่น้ำจิ้มก็อร่อย
แต่น้ำจิ้มก็หอมมาก
โอ้ย
โอ้โหเน้นๆเนื้อล้วนๆ อร่อยทุกคำ รับประกันว่าอร่อยทุกคำ
อุ้ย
โอ้ อ่า อ้วนกินให้ดูอีก ตัวหนึ่งใหญ่ๆเป้งๆ เต็มหน้ากล้อง โอ้โห
เห็นปะ
อือหือ เยี่ยม
อร่อย
บอกเลยว่าอร่อย
กินไหมแม่เดินไปซื้อมาให้เผื่อมันมีน้ำหวานน้ำแข็งใส
ซื้อมา อ่าตัวสุดท้ายแล้ว ฟาดเข้าไปเกือบ กิโลแล้วคนเดียว
ไม่เกือบหรอกโลแล้ว
<laughs> อ่าลุงอ้วนกินให้ดูตัวสุดท้าย อืมแกะตรงนี้ออกก่อน โอ้มันเยิ้มมันเยิ้ม หัวเยิ้มเยิ้ม โอ้โห ดู ไม่อยากจะสาธยาย
มันแปลกนะกุ้งย่างเสร็จทำไมมันสีส้มสวยยังไง สีกุ้งย่าง
เขามีวิธีการย่างไง
รอ
อืม
ถ้างั้นก็ดำปีดีอ่ะ
เราย่างเองสีมันไม่ได้อย่างนี้นะ
อืม ไฟมันต้องเสมอ
อืม อ่ะจิ้มน้ำจิ้มหน่อย เด็ดมาก
หัวมันอะอร่อย
ใครที่มากินก็มาได้นะ พิกัดตลาดคลองสวนร้อยปี ฝั่งที่เป็นฉะเชิงเทรา
ร้านกุ้ง
ตลาดคลองสวนร้อยปีเขาจะมีสองฝั่ง
มันแบ่งกันตรงสะพานไม้
อืม เขาจะมีที่แบ่งเขตตรงกลางคลองพอดีเลย ลุงอ้วนเคยทำคลิปมาเที่ยวตลาดคลองสวนร้อยปีแล้ว อ่างวดที่แล้วเป็น
ติดแก้มตรงแก้ม
อ่ามากินเป็ด อ่ะแต่งวดนี้มากินกุ้ง กุ้งขนาดใหญ่ เนี่ย
กุ้ง
ใหญ่มาก
ใหญ่
กุ้งใหญ่ นะ เดี๋ยวกินกุ้งเสร็จแล้วลุงอ้วนพา ถ่ายบรรยากาศ นั่งชิวๆ ข้างคลองเดี๋ยวลุงอ้วนถ่ายข้างคลองให้ดู อ่ะว่าบรรยากาศดีขนาดไหน เห็นไหม คลองตรงนี้มาจากพระโขนงเลยคลองประเวศ คลองประเวศบุรีลม บรรยากาศดีมาก
อะไรตก โทรศัพท์ตกอีกเครื่องหนึ่งอยู่ข้างใต้เนี่ย
บรรยากาศดีๆ คลองน้ำ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นวัด วัดคลองสวน สวยเหมือนกัน บรรยากาศดีมาก อ่าลุงอ้วน ปิดคลิปแล้ว นะ ใครที่ชอบคลิป แนวเที่ยววันหยุดอย่างนี้ก็ กด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ลุงอ้วนด้วย นะ ลุงอ้วนมีสาระเกี่ยวกับเครื่องเสียงรถยนต์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็ เที่ยววันหยุด one day trip หากินหาเที่ยว แบบสบายสบายสไตล์ลุงอ้วน นะ โอเคขอบคุณมากครับ อ่ะถ่ายบรรยากาศ ริมคลอง ตัวโตๆ
ค่ะ
วันนี้เหลือไม่เยอะนะ
อ่าเหลือแค่สองโลแล้วค่ะ
กล่องเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้สี่ร้อยยี่สิบเหมือนกันค่ะก็คือเอาย่างไว้เผื่อใครเขาแบบ
โอ้โห ย่างไว้
ไม่รอก็เอาไปได้เลย
แถมน้ำจิ้มด้วย
<laughs> แถมน้ำจิ้มค่ะ
อ่านี่เลย โทรมาจองได้
ขอบคุณมากค่ะ